กระเทยอ่ะ มันเป็นเพศที่ไม่เหมือนคนอื่นก็จริงเว้ย ไม่เถียง และซึ่งการเป็นกระเทยอ่ะ มันก็จะมีคำถามเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเป็นกระเทยตอนไหนนะ เป็นตั้งแต่เกิดหรือเปล่าแก เป็นกระเทยชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายอ่ะ บางคนอยากรู้ บางคนก็จกตา แต่นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆนะ แต่มีคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่กระเทยทุกคนต้องโดน นั่นก็คือ เฮ้ยเฮ้ยที่มึงเป็นกระเทยอ่ะ เป็นจริงหรือเปล่าวะ หรือว่ามึงอยากจะนัวเนียผู้หญิง เฮ้ย คือคิดได้ เนาะในเมื่ออยากรู้ก็จะตอบให้ เจด้าก็จะตอบว่า เพื่อนกูทุกคนน่ะ เป็นเมียกู หมดและขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงต้องแอบเสียงเจด้า จริงๆก็ไม่ได้แอบนะ เป็นคนเสียงแบบนี้แต่เกิดแล้ว คือเข้าใจอารมณ์ปะ ถ้ามันไม่แอบมันก็ไม่ได้ ถ้าไม่แอบแล้วจะมีใครมาฟัง เสียงแตกๆ เสียงเหมือนผู้ชายนั่นหรอ มันไม่ใช่ เพราะเราคือ ผู้หญิงคนหนึ่ง โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะ ที่ยังรอดูคลิปเจด้า คลิปที่ไม่ว่าจะเลี่ยหรือคลิป <laughs> ไม่ว่าจะกิน หรือคลิปไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามเจด้านะ หรือคลิปที่จะถ่ายใกล้แบบนี้นะคะ เห็นทั้งสิว เห็นทั้ง เออจมูกบานๆโตๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ